ทุกคนวันนี้เราจะผ่านเดทเร็วรอบสองกันแล้ว เดี๋ยวผมขอมาเก็บของก่อน ผมจะผ่านเดทเร็วรอบที่สองแล้วทุกคน เยสจะผ่านรอบสองดิผ่านรอบสองแน่นอนเราอะ วันนี้เราได้ผ่านรอบสองกันแน่นะครับทุกคน ตีสองผมตายตั้งตีสอง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทีเดียว แต่ตั้งแต่ตีสอง แล้วนี่6 โมงเช้า ถ่ายหลายชั่วโมงอยู่ ถ่ายโคตรหลายชั่วโมงเลยทุกคน ผมถ่ายโคตรหลายชั่วโมงอะ ไปกันไปกันตรงนี้ตรงนี้ ไอ้คลับไม่อันคลับไม่ ไปบ้านจักควางง เย้เราผ่านแล้วก็แค่รอเวลา แล้วคลิปนี้สนับสนุนโดยไม่มีเว้ย งง เพื่อนงง งงเลยเพื่อน เราทิ้งของให้หมด จึ๊บ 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 Club I love เราพอแล้วครับทุกคนดูซิว่าของในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ปิ้งห่านตก ว่าไปที่รถไฟ ทุกคน ฮะ เพื่อนตายเฉย โอ้ย โอ้ my god ตายเฉย ตกไปด้านล่างเท่ากับตาย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย กรี มาเลย ต้องหาอะไรบันเทิงทำก่อน ก็ตกมา วัดหา คุณซอมบี้ เพื่อน พอเถอะ Stop please เพื่อนพอเหอะ Stop มาดูลูกกระสุนที่เรามี30 วิ 20 วิ10 วิ แล้วต่อไปผ่านแล้ว Yes! โอ้ผ่านสักที แค่นี้แหละครับอ๋อยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมตามคำขอทุกคนแล้ว เมื่อไหร่ผมจะผ่านสักที ผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับ ผ่าน102แล้วด้วย ไปแล้วครับ